รายได้เพิ่มขึ้นแล้วแต่ทำไมความสุขถึงไม่เพิ่มตามล่ะคะ หลายคนนะคะมีความคิดแบบนี้ค่ะว่ารายได้ของเราเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ความสุขของเรากลับลดลงค่ะ บางคนรู้สึกถึงขั้นเครียด เพราะว่าเงินไม่พอใช้ด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะแล้วก็วันนี้และปิงปิงกับ Money Mindset ค่ะจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักนะคะว่าอะไรที่ทำให้คุณเกิดความเครียดในเมื่อคุณหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ อลิซาเบธ ฮัสเซลค่ะ ผู้เขียนหนังสือนะคะ The Power of Enough ค่ะ ได้ออกมาบอกว่าหลายคนนะคะหาเงินได้ค่อนข้างมาก หลายคนหาเงินเก่ง มีความมั่นคงทางการเงิน แต่ความรู้สึกของเรารู้สึกถึงความไม่มั่นคง รู้สึกไม่มีความสุข แล้วก็รู้สึกถึงความเครียดทางการเงินค่ะ นั่นแปลว่าคุณกำลังเกิดภาวะของความคิดขาดแคลนทางการเงินค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปส่องสามสัญญาณที่คุณอาจจะมีความคิดนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือคุณต้องหาเงินให้มากพอที่จะสามารถพักได้ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งความคิดที่หลายคนในปัจจุบันนะคะ นิยมใช้นะคะว่าต้องทำงานหนักหนักหนักทุกๆปี ไม่มีวันหยุดหาเงินให้มากพอถึงจะพักได้ค่ะ แน่นอนว่าการทำงานเยอะขนาดนี้นะคะ น่าจะเป็นการทำงานที่สะสมทำให้เรานะคะเหนื่อยหลายๆปีติดต่อกัน ซึ่งจะนำมานะคะซึ่งเรื่องของสุขภาพด้วย หรืออาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย และแน่นอนว่าไม่คุ้มกับเงินที่คุณได้มาแน่นอนค่ะถัดมาความคิดที่สองค่ะก็คือรู้สึกผิดทุกครั้งนะคะที่เราซื้อความสุขให้กับตัวเองค่ะ หลายคนเป็นนะคะบอกว่าใช้เงินซื้อความสุขมันมันดูแบบสิ้นเปลืองจังเลยรู้สึกว่าไม่ไม่อยากใช้เงินกับตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถให้รางวัลกับตัวเองได้นะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้เราเดือดร้อนจนเกินไปค่ะ เพราะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะในการสร้างแรงบันดาลใจ เพิ่มพลังให้กับตัวเองสามารถทำงานได้ในระยะยาวค่ะและอย่างที่สามก็คือรู้สึกไม่เคยพอนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีรายได้หรือว่ามีเงินเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ นี่อาจจะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็น emotional deficit นั่นคือการใช้เงินกลบช่องว่างทางอารมณ์ค่ะ เติมเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอสักทีค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสามสัญญาณนะคะของ Money Mindset ที่คุณอาจจะเกิดภาวะขาดแคลน มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ คนรวยที่แท้จริงนอกจากจะหาเงินเก่งแล้ว คุณยังต้องมีความคิดทางการเงินที่ถูกต้องด้วยค่ะ และคนที่มีความมั่นคงนะคะ นอกจากหาเงินเก่ง เป็นคนที่รวยแล้ว จึงต้องมีการแบ่งเวลานะคะในการทำงาน รู้จักเวลาหยุด รู้จักเวลาใช้เงินในการสร้างมูลค่าคุณภาพชีวิตของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้ววันนี้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยน Money Mindset ของคุณหรือยังคะ?